ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกห้า นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ วันนี้ คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะ ตอนนี้นะคะ คิดถึงคนในครอบครัว คิดถึงปัญหาต่างๆนะคะ คุณมีเกณฑ์นะคะ ที่จะตัดสินใจนะคะ คนในครอบครัวตอนนี้กำลังรอคุณอยู่นะคะ รอคุณกลับไปหานะคะ ช่วงนี้ ไหว้เจ้าที่นะคะ ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ขอพร ขอโชค ขอลาภนะคะ ช่วงนี้นะคะ เหมือนอยากจะไปจำศีลหรือไหว้พระทำบุญนะคะ ทำสมาธิในใจนะคะ อยากจะพาครอบครัวหรือคนที่บ้านนะคะ ไปไหว้พระทำบุญ หรือทำสมาธิไหว้พระสวดมนต์นะคะ หรืออาจจะไปบวชชีพราหมณ์นะคะ เร็วๆนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณนะคะ วันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็เจ้าที่นะคะ เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือสีแดงกับสีฟ้า แล้วก็สีขาวให้โชคค่ะ